สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะกิกกี้จะมาแบ่งปันต้นแม่ซึ่งเป็นแก้วหน้าม้าโบราณค่ะ แก้วหน้าม้าโบราณถือว่าเป็นต้นไม้ที่เก่าแก่นะคะ คนสมัยก่อนเนี่ยจะปลูกแล้วก็เป็นไม้ของไทยที่อยู่คู่กับคนไทยมานานแสนนานนะคะสำหรับแก้วหน้าม้าโบราณค่ะ ซึ่งลักษณะใบของแก้วหน้าม้าโบราณถ้ามองแบบว่าผิวเผินนะคะ ก็จะคล้ายๆกับแก้วสารพัดนึกนะคะ แต่มีความแตกต่างกันอย่างชัดเจนเลยค่ะ เพราะว่าแก้วหน้าม้าโบราณเนี่ยเป็นไม้ไทยไม้เก่าแก่นะคะ จะมีลักษณะบริเวณก้านนะคะ ก็จะเป็นลายคล้ายๆ กับต้นพญางูจงอางนะคะ คล้ายๆกับต้นของปลาหางกระเบนมีลวดลายคล้าย ๆ กันค่ะ บริเวณก้านนะคะ บริเวณลำต้นค่ะ ส่วนบริเวณหลังใบก็จะเป็นลักษณะสีม่วงนะคะ เป็นลักษณะใบด้านหลังเนี่ยสีม่วง ซึ่งฟอร์มเนี่ยจะเป็นต้นโตต้นใหญ่เลยนะคะ และวันนี้นอกจากจะแบ่งปันต้นแม่ซึ่งจะจำหน่ายในราคา 399 รวมส่งนะคะ กิกกี้ก็มีไซส์นี้ค่ะ ในราคา 89 บาทรวมส่งนะคะ ตอนนี้ราคา 89 บาทรวมส่งมีแค่ 2 กระถางนะคะ หากเพื่อนๆนะคะจะรับนะคะทั้งหมดเลยนะคะ กิกกี้ก็พร้อมจะแบ่งปันให้ในราคา 499 บาทนะคะ 499 บาทสำหรับต้นแม่แก้วหน้าม้าโบราณต้นนี้นะคะ ต้นนี้นะคะ จะขายพร้อมกับต้นลูกอีก 2 ต้นนะคะ เป็นราคารวมทั้งหมดเลยค่ะ 499 บาทรวมส่งนะคะ แต่หากเพื่อนๆต้องการแค่ต้นแม่กิกกี้ก็จะแบ่งปันให้ในราคา 399 บาทรวมส่งนะคะ ต้นลูกต้นละ 89 บาทรวมส่ง ซึ่งตอนนี้มีแค่ 2 กระถางเท่านั้นค่ะสำหรับต้นลูกค่ะ แต่ถ้าเกิดเพื่อนๆอยากจะยกทั้งครอบครัวนะคะ เอาแม่เอาลูกไปด้วย 2 ต้นนะคะ แม่ 1 ต้นลูก 2 ต้น กิกกี้ก็แบ่งปันให้แล้วก็พร้อมส่งไปพร้อมกันในราคา 499 บาทใส่ตะกร้าเรียบร้อยนะคะสำหรับแก้วหน้าม้าโบราณ ซึ่งเป็นไม้หายากเป็นไม้โบราณ ไม้เก่าแก่ที่เราควรอนุรักษ์ไว้ให้กับลูกหลานได้ชมนะคะ กิกกี้มีต้นนี้เป็นต้นแม่ค่ะ แต่ว่ากิกกี้มีอีกกระถางหนึ่งนะคะ ซึ่งอยู่ที่บ้านคุณย่านะคะ ก็เป็นอีกกระถางที่ แบ่งปันให้กับเพื่อนๆนะคะ แต่ว่าวันนี้กิกกี้จะขายเซตนี้ก่อนนะคะ เซตนี้ทั้งหมดนะคะ แม่กับลูก 2 ต้นนะคะ แม่ 1 ต้น แล้วก็มีลูก 2 ต้น รวมแล้ว 499 บาท รวมส่งค่ะ ขอบคุณทุกคนนะคะที่เข้ามารับชมคลิป ขอบคุณทุกคนที่ถามหาแล้วก็อยากจะได้แก้วหน้าม้าโบราณ ซึ่งวันนี้กิกกี้แบ่งปันให้เรียบร้อยสำหรับคนที่เฝ้ารอแล้วก็ตามหานะคะ อย่าลืมทักหาเบอร์ที่ เป็นเบอร์ไลน์นะคะ เบอร์ไลน์กิกกี้ 062-429-7444 ค่ะ ขอบคุณค่ะ